走。再活，好一个！没事没事。好了。大了。

ราคาสายส่งน้ำทากาล่านะคะ6นิ้วแบ่งตัดแค่20เมตร30เมตร50เมตรและยกม,วม้วน100เมตรค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ้งนะคะเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจโหดการเกษตรติดต่อเจโหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจโหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครป์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจหูดการเกษตรด้วยนะคะ